สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางเนาะก็มีหลายท่านที่รอติดตามรับชมแนวทางเพราะว่าวันไหนที่ผมลงช้าเนาะพี่ๆก็คอมเมนต์นะครับทักทายเข้ามาก็ขอบพระคุณมากๆนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็ไม่ได้ลืมนะครับไม่ได้ลืมอย่างที่บอกไม่มีเวลานะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าตัวเด่นก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าตัวเจาะนั้นไม่มาเนาะ ตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆน่าเสียดาย อย่างลาวสามัคคีเนี่ยผมให้2กับ6นะครับผลที่ออก90259นะครับแต้มเดียวพี่ดูดิ อย่างละแต้มนะครับเน้น21เข้าออก02เน้น69นะครับเข้าออก59พี่ๆดูดิโหดร้ายไหมครับโหดร้ายมากเนาะ นะครับก็ใครวิ่งรูดที่2นะครับเข้าไปที่02นะครับมาแค่สายรูดนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี VIP ให้9กับ5นะครับผลที่ออก491 9 49194นะครับ อันนี้ก็3ตัวในผิดตัวเดียว นะครับ ผิดเลข1กับเลข5เนาะ นะครับของเรามาดูว่าเข้าคู่ไหนบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ดูดิเน้น90ออก91นะครับ แต้มเดียว แต่แปลกนะครับ51ผมให้แต่ว่า91ผมไม่ให้เนาะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่ๆก็5เนี่ยไม่มานะครับใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับแล้วก็เข้าไปใน94ในตัวเจาะของเราตรงๆเนาะยังดีที่มาตัวเจาะนะครับหรือว่าใครเอา9ไปวิ่งรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับ ส่วนเรา VIP ให้2กับ8นะครับพี่2กับ8 8ไม่มานะครับแต่ว่า2มาแทนทั้งบนทั้งล่างเนาะผลที่ออก22562นะครับพี่ๆ ของเราตัวเจาะไม่มาเลยนะครับเนาะตัวเจาะไม่มาเลยนะครับก็ใครเอา2ไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่25แล้วก็62นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะตัวเด่นมาแต่ตัวเจาะไม่มานะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับขอให้มานะครับในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันเนาะนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของวันพุธนะครับวันนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลข1และก็เลข7นะครับพี่สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข7นะครับ70นะครับผม72 75นะครับ10 15 19นะครับ3ตัวผมให้ไปที่175นะครับอันนี้ลาวสามัคคีนะครับผม นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับลาวสามัคคี VIP ผมได้เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 61 64 69 นะครับ 01 04 09 3 ตัว 064 นะครับ 64 61 แล้วก็ 09 นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆลาว VIP ผมได้เลข 0 นะครับ แล้วก็เลข 4 นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข 0 นะครับ 02 05 06 42 45 46 นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ 402 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามโชคดีทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ